โอ้สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ไหน สวัสดีค่ะ วันนี้หมู มีภารกิจอะไรนะคะ วันนี้ ภารกิจอะไรครับ โอ้จะไปหาชายเขียดกลับบ้านนะคะ อ่ะ ตอนนี้พี่หลิวมารับนะคะ โอ้ ไปค่ะ ไปหาชายเขียดที่ บ้านลุงเหลิมกันนะคะ ไปกันเลย ตอนนี้ก็มาถึงที่บ้านลุงเหลิมแล้ว โอ้โห ดูค่ะ ควาญใหญ่ของเรา ได้อ้อยหวานหวานมาฝากชายหวาด้วย ต้องมาให้กินของอร่อยก่อนเนาะ อ้าวเด็กชายหวาจะจำควานใหญ่เราได้หรือเปล่า รอลุ้นกันนะคะแม่แม่ โอ้โหเข้าป่าไปเลยนะครับ ชายหวามาอยู่นี่อยู่กับธรรมชาตินะคะ เห็นยัง ไหนเห็นเอาหวายัง อืม ไหนให้ทักทายก่อนนะ
เราไปครับก่อน
<laughs> อืม
ครับก่อน ครับหน่อย
ไหนจำมาได้ไหมวะ
อีกครั้งหนึ่งครับหน่อย ครับ บนมือครับ เออ เดี๋ยวเอาไหมเอาไหม
ครับสวยๆ
ครับสวยแล้ว
<laughs> ว่าบอกว่าฉันคอแห้งแล้วเมื่อไรจะได้กินอ้าวกินอ้อยแล้วลูกเร็ว
โน่น
โอ้ทำไมไม่แกะให้น้องหน่อย
น้องสายโหด
น้องใส่โหดที่ไหนออกจะน่ารักใช่ไหมวะ อือ โอ้ อร่อยไหม นี่อ้อยบ้านสวนของเรานะคะ เหน็บงาอีก พี่เบรนไม่ยอมแกะเชือกออกให้น้องนะคะ ไม่เป็นไรเอาไว้เดี๋ยวก็ได้ไปนู่นละ เดี๋ยวจะได้หอบไปเลย ดูค่ะ เหน็บงาด้วย
เนี่ยทุกอย่างจริง
<laughs> หุ่นยาวเข่าดีแล้วนะคะตอนนี้
โยนโซ่ไหม โยนเป็นไหม อ้าว
ยังไม่เป็น เดี๋ยว
แม่งวีมันเยอะเลย
เออเยอะมากอยู่ในป่า
ตอนกับหมูไหม
อยู่ในป่าเนาะ
เยอะมากเลย
ตอนแต่คนมาเอาช้างแหละเพราะช้างไม่เท่าหรอก
อืม เอาดูด้วยดูด้วยวิธี มา ไม่มาดูเฉยๆต้องดูวิธี ให้ฝึกวิชา ดูค่ะดูสะพายกระเป๋าย่ามมาพร้อม ขึ้นช้างได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> จะเป็นตัวตลกให้แม่ๆดูหรือเปล่าก็ไม่รู้เรื่องงานนี้นะครับ ตะขอพร้อมวันนี้ยืมตะขอพี่วิทย์ใช่ไหม ตะขอพ่อไปเก็บในตู้หมดแล้วเด้ ลองไปเลือกเอาอันเล็กๆออกมา อยู่กับบุญเอามาหรือยัง
ยัง เขาไปเจิมตั้งนานเลย
อืม
ของเขาต้องมีค่าเจิมไหมเลย
อืม
โอ้เอาดอก ให้ยืมมึง
<laughs>
โอ้ยไม่มีนี่
เยอะแล้วแมงวีอ่ะ
โอ้มันมาทางหูนะ มันพาดหูอยู่
เอา
โต
อายุมันเลี้ยงไปเสมอไปสิ
ว่าตั้งแต่ออกไปท่องโลกกว้างมานี่นิ่งขึ้นเยอะมากๆเลยนะคะ
ปกติต้องเดินตามหนังหนังหนัง
โอ้ปกติไม่ได้ยืนแบบนี้หรอกเมื่อก่อนนี่
มันดูมันก็ท่องโลกยึดมาเนาะ
โอ้เพราะว่าช้างถ้าได้ออกไปท่องโลกแบบนั้น จะนิ่งขึ้น
นะ รอบท้องกันทุกอย่างในคานคนคานรอบท้อง
ได้หมดคลานได้นานโอ้รอดได้นานแล้วรอดท้องอ่ะ
คิด
เนาะวะ
เอาขึ้นเอาอะ
ไป
ไหม
มามา เอา
โอ้ขึ้นไม่ได้หรอกถ้าส่งขาน่ะ
ลง
ต้องนอนลง
มานี่มา นอนลง เจ็บลง
นอนลงถ้างั้นไม่ไหวหรอก
นอนลง นอนลงขาหลัง
ไม่ใช่เอาหวาไม่ไหวนะ
ขาหลังนอนลงนี่ นอนลง
เอาหมูไม่ไหว
นอนลง นอนลงเจ็บลงเจ็บลง
เอาเจ็บไป ยกมือด้วย โอ้ไหนไม่เห็นยกมือขอเลย
เอา
เอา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 
เอาลงเอาไหม
มาดิแกล้งหมู
เอาลง
เอาไม่แกล้ง
เอาลง
เอาวาไม่แกล้งตัวเองช้าเนาะโอ้พี่
ช้าเนาะ มันรอนานแล้วเนาะเอา
พี่หลิวยังไม่ได้เกาะไว้เลยเออนั่นแหละยังไม่ขอเดี๋ยวขอไหม อืม
เอา
ว่าใจเย็นๆเอาขึ้นไปดีๆ
เอาเออเลย ขึ้นไปเลย ขึ้นไตมาเลยเอา เอา
เร็วๆหวาเนาะ
เหยียบขามันเล่นอยู่เนาะมันก็มันลุกเนาะ เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอา
เอา
เอา เออ
บอกแล้วรอบแรกไม่ขอเด้
ถอย ถอยเอา
ไปว่าเอาหวาเอาขยับไปนั่งตรงคอ
เอา เยอะมา
เดี๋ยวขยับนั่งดีๆก่อนไปนั่งตรงคอดีๆ
เอาไว้
เอาขยับไปตรงคออ่ะ เออได้ยังได้ที่ยังเออ อู้คือได้ไปฮ่าฮ่าให้แม่แม่เขาดูอีกแล้ว
อะไร
นี่ พอขึ้นบนคอแล้วก็จะเป็นอีกคนนึงนะคะ แม่แม่ <laughs> มีการมีการงอนเอาหวาเอาหวาแกล้งนะ <laughs> มีการงอนเอาหวาเอาหวาแกล้ง เอาหวาไม่ได้แกล้ง ไป ว่าเอ้ย <laughs> เออแมงวีเยอะอย่างนี้แหละเป็นควานช้างก็อย่างนี้แหละ
ทางมันเหมือนคนอยู่นะอย่าว่ามันเหมือนควานอยู่
เดี๋ยวจะพาหวา ไปซุ้มนะคะนั่งดีๆ นั่งตรงคอดีๆ
มาที่เลย
อืม โอ้แมงวี
หัวหมูเนี่ย
ไปมัดบ้านเลยพรุ่งนี้เช้าก็มาพร้อมพี่ขวัญ พรุ่งนี้ชายหวาจะออกงาน
กินน้ำก่อนไหม กินน้ำบ้านมันก็ได้
เออ
ฮัตติบเนเทนบิงกีฮัตติบเน
ขยับไปหน้าอีก
เกียงฮัตติบเนเทนบิง
มีการว่าอาวาแกล้งเขา
ขาลงขาลงคู่เลยไม่ต้องนั่นนะขาลงคู่เลยเออ
เออไหนดูข้างหน้าก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
เอา เอา
ปลาเลี้ยนขี้น้ำไอ้เบนมา
บน
โอ้โห
มือบน บนสูงมือแม่ปะลง ปะบน มือเลยมือ มุนเออบนสูง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปให้ก่อนนะ
บนสูงเลย สูง
action เดี๋ยวดูกวักด้วยดูกวักด้วยหมู
สูงเออสูงสูงสูง
เยอะเยอะน่ารักเถอะวะ
เออ
เอาวะทำไมทำน่ารักเอาไหมสิ
บนสูงมาเลย
บนสูง action ไหม action ไหม
เออจับอะบนสูงมือ มือบน บน สูงเนี่ยเตะบนสูงปัก
กวัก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 อ่ะควานควาน action อีเออ
สูงสูงสูงเออเออ
เจ้าของตัวจริงเลยนี่อนาคต อนาคตควานวาวานะคะ ย้อนแม่ปิดคลิปบันเนยองกระบื้นเออเอายืนก่อนพักก่อน กินอ้อยก่อน เออเอานิ่ง ฝึกฝึก โอ้นิ่งกว่าเก่าเยอะ นี่ไงคือไหม
อ่าดึง
นิ่งกว่าเมื่อก่อนไหม
ยกตูดยกตูดยกตูด
ฮะหมู
ช้างเอาไปยกลูยก
เพราะว่าหมูเคยขี่อยู่เมื่อก่อนกับตอนนี้ไหนนิ่งกว่ากัน
อันนี้ก่อน
วันนี้นิ่งกว่านะคะ
ก่อนเอ้ย
โอ้ย <laughs> นี่เดี๋ยว หมูเบนเออไม่กันคอนังเนื้อ เดี๋ยว หมูแบรนด์จะมาฝึกขี่วาวาบ่อยๆเด้อทีนี้เด้อ จะได้เก่ง เข้าใจไหม หมู โอเคไหมครับ
ทุกอาทิตย์ทุกอาทิตย์
เออมาจับทุกอาทิตย์
รู้
อู้อู้ อ้าว ถ่ายรูปไว้นะคะ อืม
คุณไม่ไหวแล้วจะเอาดิเขาเลย
อืม
ไอ้แมวหมวกมาใส่เนาะ
ใส่หมวกไหมล่ะ เอาใส่หมวกไหมเนี่ย เอานี่นี่นี่เอาหมวกนี่เอาเร็ว ถ้าใส่หมวกมันช่วยได้อยู่
มันไม่
อืมมันไม่ตอมหู อืม
ดีเลย
มาขี่ดีๆ เอออนาคตต้องลดหุ่นเด้อต้องลดหุ่นจริงจังไหนเข้าใจไหม กอบคอยคือคือเอ้ยอย่ากอบแกแกนะกี้เอ้ เออ นะสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ